ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้โลกของเรามากที่สุด พลังงานที่แผ่ออกจากดวงอาทิตย์นั้นกลายมาเป็นพลังงานในร่างกายของสิ่งมีชีวิตแทบทุกชนิดบนโลก นับตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ แต่มนุษย์เราเพิ่งมารู้ว่าใจกลางของดวงอาทิตย์ผลิตพลังงานได้อย่างไรไม่ถึงร้อยปีมานี้เอง กล่าวได้ว่าแม้จะเห็นอยู่ทุกวันแต่ดวงอาทิตย์กลับเต็มไปด้วยรายละเอียดมากมายที่เรายังไม่เข้าใจ นอกจากแสงและความร้อน นักวิทยาศาสตร์พบว่าดวงอาทิตย์ยังปลดปล่อยอนุภาคมีประจุไฟฟ้าที่เรียกว่าลมสุริยะออกมาอย่างต่อเนื่อง และพุ่งออกไปไกลจนถึงขอบระบบสุริยะ ลมสุริยะเหล่านี้ปัดเป่าชั้นบรรยากาศและน้ำที่เคยมีอยู่มากมายบนผิวดาวอังคารให้หลุดหายไปในอวกาศเมื่อพันล้านปีก่อน แต่เนื่องจากโลกของเรามีสนามแม่เหล็กคอยป้องกัน ลมสุริยะจึงไม่อาจทำอะไรชั้นบรรยากาศโลกของเราได้จะมีก็เพียงบางส่วนที่เคลื่อนที่ตามเส้นสนามแม่เหล็กโลกมาชนกับชั้นบรรยากาศที่ขั้วเหนือและขั้วใต้ของโลก จนเกิดเป็นแสงออโรราให้เราได้รับชมกัน อย่างไรก็ตามบางครั้งลมสุริยะอาจมีความรุนแรงจนกลายเป็นพายุสุริยะซึ่งหากมีความรุนแรงมากก็อาจจะส่งผลต่อภารกิจด้านอวกาศ การบิน รวมไปจนถึงโครงสร้างที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าบนโลกของเราได้เหมือนกัน การพยายามทำความเข้าใจธรรมชาติลมสุริยะจึงเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่นักดาราศาสตร์ปัจจุบันให้ความสนใจเป็นอย่างมาก แต่นักดาราศาสตร์ยังต้องการข้อมูลอีกหลายอย่างมาพัฒนาทฤษฎีและแบบจำลองเกี่ยวกับลมสุริยะให้แม่นยำมากยิ่งขึ้น เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ปีคศสองพันสิบแปด องค์การนาซาได้ส่งยาน Parker Solar Probe ไปที่ระยะห่างจากผิวดวงอาทิตย์ราว หกจุดสอง ล้านกิโลเมตร เพื่อเก็บข้อมูลหลักๆ สาม อย่างด้วยกัน อย่างแรกคือการไหลของพลังงานที่ทำให้โคโรนาซึ่งเป็นบรรยากาศชั้นนอกสุดของดวงอาทิตย์ร้อนจัด ขณะเกิดสุริยุปราคาเต็มดวง เราสามารถสังเกตเห็นบรรยากาศชั้นโคโรนาแผ่ออกมาโดยรอบเป็นเส้นสีขาวเมื่อนักดาราศาสตร์ทำการวัดอุณหภูมิของมันก็ต้องแปลกใจ เพราะโคโรนานั้นมีอุณหภูมิสูงในระดับล้านองศาเซลเซียส ในขณะที่ผิวดวงอาทิตย์มีอุณหภูมิเพียงแค่ สี่พัน ถึง หกพัน องศาเซลเซียสเท่านั้น อะไรเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้โคโรนาร้อนจัดเป็นหนึ่งในปัญหาที่เรียกว่า Coronal Heating Problem ซึ่งเป็นคำถามปลายเปิดที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกยังไม่มีข้อสรุปและคำตอบที่ชัดเจน อุณหภูมิของโคโรนานั้นเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ลมสุริยะมีพลังงานเพิ่มขึ้น จนสามารถพุ่งหลุดออกมาจากแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ได้ อีกปัจจัยที่เร่งความเร็วของลมสุริยะก็คือสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์นั่นเอง เป้าหมายอย่างที่สองของยาน Parker Solar Probe จึงเป็นการไปเก็บข้อมูลสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์ โดยเฉพาะส่วนที่ทำให้ลมสุริยะเร่งความเร็วขึ้น ในช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ยูจีน พาร์เกอร์ นักดาราศาสตร์ชาวอเมริกัน เสนอว่าการหมุนรอบตัวเองของดวงอาทิตย์นั้นก่อให้เกิดโครงสร้างของสนามแม่เหล็กขนาดใหญ่เป็นรูปเกลียวก้นหอย ซึ่งในช่วงนั้นไม่มีนักดาราศาสตร์คนไหนยอมรับแนวคิดนี้ แต่ราวสิบปีต่อมา การเก็บข้อมูลด้วยยานอวกาศและดาวเทียมทำให้นักดาราศาสตร์รู้ว่าสนามแม่เหล็กในลักษณะนี้มีอยู่จริง มันจึงถูกเรียกว่า Parker Spiral ยานอวกาศที่ถูกส่งไปสำรวจดวงอาทิตย์ในครั้งนี้ถูกตั้งตามชื่อยูจีน พาร์เกอร์ เพื่อเป็นเกียรติแก่นักดาราศาสตร์ผู้ทุ่มเทศึกษาสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์ ซึ่งส่งผลต่อลมสุริยะ เป้าหมายหลักๆอย่างที่สามคือการศึกษากลไกที่ทำให้ลมสุริยะและอนุภาคอื่นๆที่พุ่งออกมาจากดวงอาทิตย์มีความเร็วสูงขึ้น โดยยาน Parker Solar Probe จะเป็นยานอวกาศลำแรกของโลกที่เข้าไปแตะบรรยากาศชั้นโคโรนาซึ่งมีอุณหภูมิสูงมาก ยานจึงได้รับการออกแบบให้มีเกราะป้องกันความร้อนที่หนาถึง สิบเอ็ดจุดสี่ เซนติเมตร หากปราศจากซึ่งเกราะกันความร้อนที่คอยคั่นระหว่างดวงอาทิตย์กับอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ของยาน อุปกรณ์บนยานจะพังพินาศไปภายในเสี้ยววินาทีด้วยความร้อนของโคโรนา ภารกิจนี้ได้รับการออกแบบให้โคจรรอบดวงอาทิตย์ ยี่สิบสี่ รอบ เก็บข้อมูลเป็นระยะเวลา เจ็ด ปี ลักษณะวงโคจรของยานเป็นวงรีมาก นั่นก็คือจะเข้าไปใกล้ดวงอาทิตย์แล้วถอยห่างออกมาจนถึงวงโคจรของดาวศุกร์ ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา ยาน Parker Solar Probe ขององค์การนาซาหรือที่รู้จักกันในชื่อว่ายานสัมผัสดวงอาทิตย์ ได้ทำลายสถิติของวงการสำรวจอวกาศไปถึงสองเรื่องด้วยกัน โดยเดินทางไปถึงตำแหน่งที่ยานอวกาศจากโลกได้เข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด ด้วยความเร็วสูงสุดในบรรดายานอวกาศที่มนุษย์เคยสร้างมา ล่าสุดยาน Parker Solar Probe อยู่ห่างจากผิวหน้าของดวงอาทิตย์ราว สิบ ล้านกิโลเมตร โดยมีความเร็วถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งความเร็วระดับนี้สามารถใช้เดินทางวนรอบโลกได้ภายใน สี่ นาทีครึ่งเท่านั้น ทั้งยังสามารถเดินทางจากโลกไปถึงดวงจันทร์ได้ภายในเวลาเพียงแค่ สี่สิบ นาที ยาน Parker Solar Probe ซึ่งออกเดินทางจากโลกเมื่อปี สองพันสิบแปด มุ่งหน้าไปสำรวจดวงอาทิตย์ โดยใช้วิธีเหวี่ยงตัวรอบดาวศุกร์เจ็ดครั้ง เพื่อเร่งความเร็วให้สามารถโคจรวนรอบดวงอาทิตย์ได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ครั้ง ซึ่งในแต่ละครั้งยานจะมีวงโคจรขยับเข้าใกล้ดวงอาทิตย์เข้าไปทุกรอบ การทำลายสถิติในครั้งนี้มีขึ้นขณะที่ยาน Parker Solar Probe โคจรวนรอบดวงอาทิตย์เป็นครั้งที่ แปด โดยคาดว่ายานจะไปถึงจุดหมายปลายทางที่กำหนดไว้ ซึ่งก็คือบรรยากาศชั้นนอกหรือโคโรนาของดวงอาทิตย์ ภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ อย่างไรก็ตามทีมนักวิทยาศาสตร์ผู้ควบคุมยานอวกาศของนาซาบอกว่ายาน Parker Solar Probe จะยังคงเร่งความเร็วสูงขึ้นได้อีก โดยมีแผนจะทะยานด้วยความเร็วสูงสุดถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งนับว่าเร็วกว่าเจ้าของสถิติเดิมคือยาน Helios A และ Helios B ที่ถูกส่งไปสำรวจดวงอาทิตย์เมื่อช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง สาม เท่า ภารกิจของยาน Parker Solar Probe คือตรวจวัดข้อมูลเกี่ยวกับสนามแม่เหล็กภายในบรรยากาศชั้นโคโรนา และติดตามกระแสการไหลเวียนของพลังงานภายในดวงอาทิตย์ เพื่อช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ทำความเข้าใจถึงกระบวนการปลดปล่อยอนุภาคพลังงานสูงหรือลมสุริยะ รวมทั้งสามารถไขปริศนาอื่นๆ เช่นเหตุใดบรรยากาศชั้นนอกของดวงอาทิตย์จึงมีอุณหภูมิร้อนแรงกว่าชั้นในของดาวหลายเท่า อวกาศนั้นเต็มไปด้วยเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน จากนี้ไปก็คงต้องมาลุ้นกัน ว่าตลอดระยะเวลาต่อไปจากนี้ ยานอวกาศ Parker Solar Probe จะปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จราบรื่นหรือไม่ และนักวิทยาศาสตร์จะนำข้อมูลมาสร้างความเข้าใจดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานสำคัญของโลกเราได้มากขึ้นแค่ไหน แสงสว่างบนโลกนี้มีจุดกำเนิดมาจากดวงอาทิตย์ แต่แสงสว่างในชีวิตเราต้องเป็นผู้กำหนดเองนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว